ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะก็ขณะนี้อยู่ที่เทพารีสอร์ทนะ เทพารีสอร์ท โอเค ก็ข้างหน้ามีการทำอัปเดตถนนหนทางนะครับ มาดูกันทำอะไรกันบ้าง มาจากปัตตานีนะฮะ เอฟ ซี มาถึงอำเภอ อำเภอเทพานะแถวนี้ทางเข้ารีสอร์ทนะ ถนนเอเชียสี่สิบสามนะครับ ก็มีป้ายสีน้ำเงิน อยู่ตรงกลางเกาะกลางนะ ผิวต่างระดับโปรดระมัดระวัง ลดความเร็วนะ เป็นการขุดแล้วก็โปะใหม่นะใหม่กว่าเดิมเรียบเรียบกว่าเดิมนะ เอฟ ซี ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ไม่รู้ว่าประมาณกี่กิโลแล้วลอง เอฟ ซี ลองดูนะ ก็ถือว่า ต่อไปแล้วก็วิ่งสบายกันนะ เอฟ ซี นี่ หนึ่งกิโลได้มั้งหนึ่งกิโลแล้วก็กลายเป็น ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะนี่เพิ่งเพิ่ง เฉพาะเลนนี้ก่อนนะเราไปเลนต่อไปก็คือฝั่งที่สิบล้อจอดอยู่นะ มีพี่เขา ตีตูดผมมานะ เอฟ ซี จี้แล้วนะ คลองประดู่นะเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปใน หมู่บ้านโรงเรียนคลองประดู่นะ มีเขียนป้ายด้วยนะฝนตกระวังรถถนนลื่นนะ ระมัดระวังด้วยฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งนี้เสร็จฝั่งนู้นอีกนะ เอฟ ซี ก็คือตรงนี้ซ้ายขวาเลยนะ เอฟ ซี นี่อ่ะหัวโค้งนี้เสร็จแล้ว ยาวเลยนะลงดืดๆ อืม นี่นะ โอ้โห เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เดอะฟาสนะเดอะฟาสมาแล้วนะของเล่นดนยานะ เอฟ ซี นี่ การฝนการช่างนะ น้ำฝนการช่าง อ๋อเนี่ยถึงแล้วนะที่ อันนี้สี่แยกพระพุทธนะฮะ อำเภอเทพาเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ ประมาณหกกิโลนะครับ เอฟ ซี บริเวณนี้เขาเรียกว่าสี่แยกบ้านพระพุทธนะ ก็สรุปว่าบริเวณนี้ก็มีการอัปเดตถนนทางนะ อ่าตอนนี้สิ้นสุดแล้วนะฮะสิ้นสุด อันนี้คือขึ้นสะพานแม่น้ำเทพานะครับ ก็คนไหนที่ วางแผนด้วยนะในการเดินทางนะ เผื่อรถติดเผื่อคอคอดนะ เอฟ ซี ทำให้วิ่งช้าลงนะครับ โอ้โห เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เส้นเทพานะมีการทำถนนนะอัปเกรดขึ้นมา ให้มัน smooth กว่าเดิมแล้วก็ใหม่กว่าเดิมนะเป็นช่วงเป็นช่วงนะ บางครั้งก็ วิ่งบ่อยๆทำให้เกิดการสึกหรอของ ข้างล่างนะทำให้ดินนะทำให้ ถ้าดินไม่แข็งมันจะทรุดละเรื่อยๆนะทำมันมันเป็น ร่องของสิบล้อเทรลเลอร์ต่างๆนะ เอฟ ซี โดยการทำถนนใหม่ปรับใหม่นะขุดใหม่แล้วโปะใหม่ให้มันเรียบกว่าเดิมนะ เอฟ ซี ก็ทำเรื่อยๆนะ เอาละตรงไปนะ เอฟ ซี ก็ไม่มีแล้วนะเส้นนี้นะ อืม อืม ตัวนี้ก็มีของฝากอะไรก็สามารถที่มาซื้อมาหากันได้นะ เดี๋ยวนี้มีลูกอะไรลังลังแคลังแคลูกอะไร อะไรแคแคแล้ว ลูแคลูก ลังแคหรือว่าลูกลูกปุ๋ยนะ มันเปลือกคล้ายๆกระท้อนนะแต่ว่าเล็กกว่ากระท้อนนะสิ นี่มันกว่ากระท้อน แล้วก็เวลาแกะมาเนี่ย เม็ดมันก็เหมือนลักษณะแบบ กระเทียมเหมือนกระเทียมนะรูปลักษณะเหมือนกระเทียมแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นกระเทียมนะสิ อร่อยเหมือนกันนะพอมันหวานฉ่ำบางอันก็ยังไม่หวานก็โอเคมันกรอบๆนะ ก็ลืมลูกลังแคลูกอะไรสักอย่างเนี่ยลองมาหาทานกันดูนะครับ ก็ขอบคุณครับคลิปนี้ เนี่ยจากพระพุทธไปจะนะนะก็กี่กิโลเนี่ย ผ่านสกอมด้านขวาผมเป็นเลียบทะเลนะ เอฟ ซี ทะเลอ่าวไทย สวยนะฮะ คนไหนที่มีเงินก็สามารถทำรีสอร์ทได้ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ขากลับนะ แยกพระพุทธ ไป อำเภอนะ อำเภออะไรเนี่ยอำเภอจะนะนะฮะ จังหวัดสงขลา พระพุทธนี่ก็อยู่อีกอำเภอนะ อำเภอเทพานะ เอฟ ซี อำเภอเทพาจังหวัดสงขลามีทั้งหมดสิบหกอำเภอนะครับ สะบ้าย้อยเทพา กระแสสิน ดันโนดหาดใหญ่บางกำ ควนเนียง สะเดา สะเดา อันไหน อะไรต่อนะ แปดละแปดละ จะนะ นาทวี สิบละ ขาดอีกหกอ่ะ เอฟ ซี อำเภอเมืองอ่าโอเคอำเภอเมือง อำเภอเมือง อำเภอเมืองสงขลานะสิบเอ็ดละขาดอีกห้า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เอฟ ซี ข้างหน้าจะมีหมวดทางหลวงเทพานะอยู่เถิดกลับมานะ บริเวณนี้ก็มีของฝากเยอะนะ มันมีที่ของฝากนะ มีทั้งชุมชนชาวพุทธชาวมุสลิมนะ ชาวจีนชาวคริสต์นะ นี่ ก็บริเวณนี้จะมีรีสอร์ทนั่งใกล้กับทะเลได้เลยนะอันนี้เขตนะเกาะสะบ้านะเขตตำบลเกาะสะบ้า มีการวางเสาไฟฟ้าใหม่นะ เอฟ ซี นี่ของเก่าข้างล่างที่มันโรยลายอยู่นะ เอฟ ซี แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นแบบอันสูงขึ้นนะ ไม่รู้มี ไปต่อยอดสามเฟสนี้ไปทำโครงการอะไรสักอย่างของรัฐบาลนะ หรือว่าเข้าหมู่บ้านหรือว่าได้ กระจายไฟฟ้าไปยังเขตต่างๆนะครับ เอฟ ซี แล้วก็พูดกันต่อไปนะ ขอให้ได้อยู่ถึงวันนั้นนะ เอฟ ซี ถนนไทยอันดับหนึ่งอันดับที่สิบหกเอ้ย สิบสองของโลกนะ เอฟ ซี ถนนหนทางนะสบายมากเลย เขามีการจัดอันดับนะ จากสิบหกกลายเป็นสิบสองนะ เอฟ ซี สิบสองระดับโลกนะถนนทั่วประเทศนะครับ เอฟ ซี ก็ถือว่าขึ้นชื่อนะประเทศไทยเรา นี่ โอ้ ฟาสต์ฟาสต์แล้วนะ พี เอ พี นะ พี เอ พี Racing ไอ้นี่อะไรจูนโทจีนจูนโทจูนทูอะไรทุกอย่าง พวกนี้ก็มีการนับแต่งดันโลแต่งแต่งความเร็วกันเยอะนะ เอฟ ซี นี่ ขณะนี้อยู่ที่ถนนนับสี่หนึ่งนะ เลี้ยวซ้าย ไปที่เกาะสะบ้านะ เนี่ยยินดีต้อนรับเมืองสงขลาเมืองน่าอยู่นะผู้คนน่ารัก พยายามคึกคัก ตามเวลา นี่ นี่บริเวณนี้เรียกว่าอะไร บ้านคุยตำหรือเปล่านะไม่มั่นใจนะเคยมาขายของที่นี่นะ เอฟ ซี เหนื่อยชิปเลยนะไกลก็ไกลนะได้เจ็ดร้อยบาทนะ <laughs> สมัยก่อนนะ ผม เอฟ ซี ขาย เสื้อผ้านะมือหนึ่งนะ เอฟ ซี ของผู้หญิงนะ ขายกับแฟนตามงานวัดงานมัสยิดงาน ทุกอย่าง จะนะก็เหลืออีกนะยี่สิบสองกิโลนะครับ เอฟ ซี จากเมื่อกี้อำเภอเทพานะ วิ่งสบายมากนะแถวนี้นะ เอฟ ซี วิ่งสบายจริงๆ ทะเลก็สวยงามด้านขวาของเราแต่ไม่ได้สามารถถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้นะ เอาละฮะยี่สิบสองกิโลสปรินต์อย่างเดียวเลยนะ เด็กโทรมานะว่าซื้ออะไรมาของฝากอะไรดีนะไม่รู้เหมือนกันนะไปซื้อ เขาไปซื้อที่นู่นแล้วกันนะที่หาดใหญ่นะรีบกลับบ้านนะเพราะมันไกลมันนาน เดี๋ยวมันดึกนะ เอฟ ซี เข้าเขตสงขลานะเข้าเขตมาแล้วนะ เอฟ ซี ง่วงก็นอนนะ เอฟ ซี เขาเขียนป้ายนะ จอดพัก ถ้าง่วง ถ้าไม่ง่วงก็ไปต่อเลย นี่ป้ายเขาเขียนเตือนมาละฮะเปิดป้ายใหญ่นะ เอฟ ซี เป็นไงบ้างครับท้องฟ้าสวยนะภาพนี้ วาง สิ้นสุดเขตตำบลเกาะสะบ้านะ คือเป็นเขตของใครต่อนะ เอาละ ก็ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนนะทางหลวงหมายเลขสี่สามนะครับ เอฟ ซี อยู่เทิร์นกลับก็ไปปัตตานีนะฮะ ขับรถขับราต้องมีสตินะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องรีบนะไปเรื่อยๆก็บริเวณนี้มีการปอกเรียบร้อยนะปอกถนนเรียบร้อยนะเห็นว่ามัน smooth นะ smooth มากๆ ข้างหน้าระวังด้วยนะพยายามวิ่งห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมันมีเขตชุมชนนะ ช้าๆเผื่อใครเดินออกมาใครข้ามถนนหรือว่ามี เขาน้อยบ้านเขาน้อยนะแถวนี้เขาเรียก ข้างหน้ามีการก่ออะไรอีกนะก่อสร้างอีกสองกิโลนะอะไรเนี่ย มีการก่อสร้างนะมันก็เหมือนเดิมเป็นการทำถนนนะอัปเกรดถนน ขับช้าๆเตือนก่อนเตือนเราแบบเฮ้ยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ถึงเวลาเราต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่นะคุณรับผิดชอบด้วยนะเพราะเขาเตือนคุณหลายครั้งนะครับ หากไม่มีป้ายเหล่านี้มันก็นะ ถนนคงจะ ร่อยหลอไปนะสิ พังนะ สะเทือนไปสะเทือนมาเอาหนึ่งกิโลนะจะมีการทำหรือว่าทำเสร็จอะไรก็ไม่รู้นะ ขณะนี้ผมวิ่งที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะไม่ต้องวิ่งมากนะ เปลืองน้ำมันเปลืองแก๊สเปลืองพลังงาน โดยนี้ก็ด้านขวาผมเป็นตลาดนะตลาด ซ้ายขวาเป็นตลาดที่พักสามารถซื้อของ ของฝากได้นะนี่ ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยมีซุ้มอยู่นะ ข้างหน้ามีสีส้มนะคอยเตือนอยู่นะ มีตรงนี้ด้วยนะขายของฝากนะ เอาละมีการลดคอคอด ทำถนนนะแต่ว่าคงจะทำเสร็จแล้วนะนี่ ระวังต่างระดับ อ่าเนี้ยตรงนี้เลยนะ โอ้สวยงามนะรอเส้นปะอย่างเดียวนะซี เขาทำเร็วเหมือนกันนะฮะระวังถนนลื่นแปดสิบ ให้วิ่งแปดสิบกิโลเมตรเป็นการเตือนนะที่เราต้องระมัดระวังด้วย เวลาเกิดเมื่อไหร่นะโอ้เรานึกถึงป้ายนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ นี่ความสวยงามมันก็มีนะมีไฟสะท้อนสะท้อนออกมา ผ่านกล้องโทรศัพท์ในการถ่ายบันทึกภาพ ล้อวิ่งล้อเคลื่อนออกเมื่อไหร่ความสวยงามบนท้องถนนก็จะมีเยอะนะ ไม่รู้ใครจะเป็นสปอนเซอร์กล้องสามร้อยสิบองศาบ้างนะ S S S F N อยากได้เหมือนกันนะ ยืมก่อนก็ได้หรือว่าซื้อให้ก็ได้นะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนนะที่ดูไลฟ์สดที่ดูออฟไลน์กันอยู่นะ เราเป็นกำลังใจช่อง Channel RL อัพเดทถนนทาง สรุปว่าตรงนี้ก็มีการทำนะใกล้เสร็จมันเป็นต่างระดับนะ เอฟ ซี ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่อ่ะเนี่ยต่างระดับนะต่างระดับนะ นี่เนี่ยต่างระดับนะฝั่งนู้นยังไม่ทำฝั่งนี้ทำเสร็จแล้วนะแต่ว่าจะรอ เป็นต่างระดับนะลองดีผมขอลงก่อนนะ อ่ายัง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 ไปได้อยู่ลงแล้วนะปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า นี่รถบอดอยู่ด้านซ้ายของเราจอดคาอยู่นะ ก็อำเภอจะนะนะก็รออีก เหลืออีกสิบห้า กิโลนะ โอ้ดูพี่เขานะ นั่งด้านหลังนะ ยังมีความฟินความเสียวความเสียวอยู่นะซิเพราะว่า ระเบิดเมื่อไหร่ก็ด้านหลังก็นะ เกิดอุบัติเหตุเท่านั้นนะฮะแล้วแต่เขาจะรอดไม่รอดนะ ก็เรามาระวังกันด้วยนะครับ เอฟ ซี นี่ เอานะ อามาน่าอะไรอย่าง วันโคอะไรโคโคโควัน เป็นชื่อรีสอร์ทนะสิ นี่ข้างหน้ามีโรงเรียนนะต้องระมัดระวังด้วยแต่ว่าโรงเรียนปิดช่วงนี้ก็ขณะนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะตอนเย็นเลยนะ อันนี้เรียกว่าปาก ปากบางนะ ตอนนี้เคยปะเคยปะเรียบร้อยแล้วนะสวยงามขอดูขอบหน่อย อ่าขอบเรียบนะซ้ายขวานะสีดำกับสีขาวเนี่ย เรียบนะ อืมเขาปะเป็นช่วงอ่าช่วงที่มันแบบมัน มันขรุขระนะฮะซี เดี๋ยวฟาสคงแสดงไม่ได้นะตรงนี้ ถนนไม่สวยมันมีผลด้วยนะครับจริงถนนไม่สวยนี่แล้วก็คนมาทำคลิป ถ่ายวิดีโอนี่มันไม่ work นะ เอาละ ข้างหน้าจะมีโค้งด้วยแล้วระวังกันด้วยนะ ระวังหินตกใส่มานะฮะ เคยตกลงมาแล้วนะฮะเอสซี แล้วก็เลยมี อุทาหรณ์ตั้งเอาไว้นะสี่ห้าก้อนนะ ไม่รู้ตกมาได้ไงนะมันก็หนักอยู่แล้วนะหรือว่ามีการสะเทือนเล็กน้อย ทำให้เกิดการกลิ้งออกมา เส้นที่ที่เราวิ่งอยู่กับสีดำนี่ของยำเนี่ยนะ ซ่อมเสร็จแล้วนะ รอเส้นปะรอ เนี่ยลูกหินนั่นที่อยู่เกาะกลางเนี่ยหล่นลงมานะนี่ก้อนนั้นนะหลายก้อนนะหลายก้อนมากลงมา เอาละใกล้จะถึง อำเภอเมืองจะนะแล้วนะเซ อำเภอหนึ่งใน จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ เอฟ ซี ชุมชนนะพยายามลดความเร็วนะแต่ว่าเนี่ยไม่เป็นไรเขามีเดินข้าม เหมือนถนนเหมือนสะพานด้วยนะ ช่วงนี้คงไม่มีการจับความเร็วนะ เอฟ ซี โอ้มีการตั้งขาย ทุเรียนนะในราคาถูกแต่เคชื่นชอบ เป็นราชาเลยผลไม้ที่เป็นราชาที่ทุกคนอยากกินนะแต่ว่านั่นแหละมันแพงมาก ยิ่งของมาเลเซียนะ ทุเรียนยิ่งแพงอีกนะ ลูกเล็กนะสามร้อยสิบบาท มีสามยวงนะมีสามเมล็ด อ่านี่ฮะเข้าเขตอำเภอเมืองจะนะแล้วนะ วันนี้พายซีทุกคนออกมานะ ดูถนนจากอำเภอเทพานะมาถึงอำเภอจะนะ นะครับ จังหวัดสงขลานะยูเทิร์นกลับนะไปวัดสกอมวัดสกอม สกอมนะ เป็น ชื่อหมู่บ้านนะเสียง แบบโบราณโบราณของทางใต้เลยนะ หางเสียงแบบคนบ้านๆเลยเนี่ยบ้านสกอมนะ ดังมากเสียงสำเนียงสำเนียงใต้ๆเลยนะสิ เส้นนี้มีสองเลนไอ้สองเลนไปสองกับสองนะแล้วก็บวกกับเส้น ปั่นจักรยานนั้นมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านซ้ายของเรานะสิ ผมกดหน่อยนะเพราะแสงมันย้อนอ่าเนี่ย หนึ่งหกหกเก้านะเผื่อมีใครฉุกเฉินนะ สามารถโทรหาหนึ่งหกหกเก้านะ เอาละเดินทางต่อไปนะ ผมว่าอำเภอเมือง จะนะก็ ไม่ไกลเลยสิ โรงเรียนเจริญ เจริญศึกษาทั้งอย่าง อ่านไม่ทันนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำถนนใหม่นะเนี่ย ปะแบบ ไม่ไม่ smooth นะไม่ มันไม่ลื่นไหลนะมันกัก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 นะ เป็นช่วงช่วงไง ขับเก้าสิบกิโลเมตรแต่ปลอดภัยกว่าและปลอดภัยชีวิตด้วยนะสิแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดแก๊สด้วย อ่ะ เหลืออีกห้ากิโลนะครับ เอฟ ซี ถึงอำเภอเมืองจะนะนะ ก็ตอนนี้เราเข้าเขตแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงอำเภอเมืองจะนะ เอาละฮะ ข้างหน้าจะเป็นเมืองนะจะเลี้ยวทางไหนก็ได้นะเข้าทาง อ่าโลตัส มินิโลตัสอะไร ขนาดกลางนะของอำเภอเมืองจะนะก็ได้นะเราจะตรงไปแล้วเลี้ยว ซ้ายเข้าไปก็ได้ นี่ อ๋อดูฮะเจอแล้วครับโลตัส เทสโก้โลตัสนะ เราสามารถเลี้ยวเข้าทางนี้ก็ได้นะเราจะไปขาทางหน้าก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราแค่ผ่านไปนะ จะนะอีกนะสามกิโล มีรถออกมาเลี้ยวไม่ได้นะ สองกิโลนะสถานีตำรวจกับอำเภอจะนะนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ศาสตร์บำรุง โรงเรียนโรงเรียน หาดใหญ่ก็ประมาณนักอีกสี่สิบสองกิโลนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอลองเข้าไปดูในเมืองเลยเผื่อมีอะไรสนใจนะ เส้นทางขนานนะ นี่ ตรงนี้วันเวนะสิ เด็กๆชอบนะเราวิ่งตาม แทรกเตอร์นะ เอฟ ซี โลงจะโดนบดนะ โอเคถึงแล้วนะ เมือง ไอ จะนะนะ เอฟ ซี ก็มีคนขายกันเยอะนะผลไม้ต่างๆเสื้อผ้าเบอร์สองกล้วยนะ ทำสวยทำสวย นี่ นุ่มเหนียวก็มีเหมือนกันนะสิ ดีนโดนัทนมสด ไม่รู้จะซื้อของฝากอะไรให้เด็กนะสิ มีการกวดขันจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะ เอฟ ซี ไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยโดนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ อ้าว เป็นไงบ้างครับ เอฟ ซี วันนี้พาเที่ยวนะคลิปที่หนึ่งคลิปสองคลิปสามนะ เอฟ ซี มาอัปเดตถนนทางกันนะบริเวณไหนที่มีการทำก่อสร้างกันบ้างนะบริเวณไหนที่ เส้นทางเป็นยังไงบ้างนะ สะดวกสบายหรือเปล่าทางใต้เรานะจังหวัดสงขลานะแล้วหลายอำเภอก็ถนนดีมากและประเทศไทยขึ้นชื่อนะครับอยู่อันดับสิบหกเมื่อก่อนเนี่ยกลายเป็นอันดับที่สิบสองของโลกนะครับถนนที่ work ที่สุดนะครับ โอเค เอาไปต่อนะฮะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ